สวัสดีค่ะ พบกับ Podcast สามร้อยหกสิบ องศา ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปทางเพจ Facebook และ YouTube กับดิฉันสุกัญญาจันทรสมโภชค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ นายวิทยวัฒน์ ปัญจมวัฒน์ ที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้พูดถึงการดำเนินงานนโยบายเรื่องอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพไว้ในรายการรอบรั้วเสมาทางสถานีวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ และจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ท่านครับเรื่องของคำว่าอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพท่านกรุณาขยายความคำนี้ว่าหมายถึงใครที่ไหนกันบ้างครับ
ผมขอเรียนในเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ กระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทอง ท่านมีนโยบายการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษานะครับผม
ครับ
ครับ
โดยมีความมุ่งมั่นให้นักเรียนที่จบชั้นม สาม ทุกคนเนี่ยต้องได้รับการศึกษาต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
และสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ซึ่งจากคอนเซ็ปต์นี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้นำนโยบายของท่านเนี่ยมาแปลงสู่การปฏิบัติโดยวางกรอบแนวคิดโครงการโดยเรียกชื่อย่อๆสั้นๆเพื่อง่ายต่อการสื่อสารนะครับว่าอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจากการที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่
ครับ
สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยครม.ก็ได้มีข้อสั่งการให้อาชีวศึกษาดำเนินโครงการนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยให้นำร่องก่อนใน หก จังหวัดอันดามัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ขยายผลในทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านครับ
ครับผม
ครับ
โดยให้ทุกหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยบูรณาการร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องนักเรียนตกหล่นจากระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่การศึกษาอีกครั้งหนึ่งเพื่อลดความเหลื่อมล้ำครับผม
อืม ครับ
ทีนี้แรงจูงใจของโครงการนี้เพื่อจะชักชวนให้ผู้เรียนกลับมาเข้าสู่ระบบการศึกษาต่อไปเนี่ยก็จะมีประเภทเรื่องของฟรีค่าเล่าเรียนมีที่พักให้
อืม
มีอาหารสามมื้อมีรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองเนี่ยเราได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้ด้วยทั้งอินเทอร์เน็ต ไวไฟ นันทนาการแล้วก็มีครูประจำที่ดูแลนักเรียนเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยของนักเรียนด้วยครับผมก็กราบเรียนในเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
ท่านครับกรณีนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นได้แน่ๆก็คือภาระงบประมาณค่าใช้จ่ายรายหัวของนักเรียนเนี่ยคงจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะค่าที่พักค่ากินระหว่างเรียนประมาณว่าเราน่าจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นเป็นรายหัวสักเท่าใดแล้วก็โดยรวมเท่าไหร่และเรามีนักศึกษาอาชีวะที่น่าจะเข้าสู่โครงการนี้ได้ประมาณสักปีละเท่าใดครับ
ในเบื้องต้นนะฮะผมต้องชี้แจงก่อนว่าตอนนี้เราได้กันเงินส่วนหนึ่งสำหรับปี ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรากันเงินไว้โดยใช้เงินของอาชีวศึกษาเจียดจ่ายไปก่อนนะครับในเบื้องต้นส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเนี่ยเราจะขอมติครม.เพื่อดำเนินการโครงการนี้นะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราจะใช้วิธีการปรับปรุงหอพักที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
ให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับผู้เรียนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยฮะเราใช้เงินตัวเองไปก่อนช่วงหนึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีการสร้างหอพักใหม่เกิดขึ้นนะครับผมค่าใช้จ่ายต่อคนต่อหัวเนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับผม สามหมื่นบาทนี่รวมอะไรบ้าง
ต่อ ต่อปีนะครับ
รวมอ่าใช่ครับผมเป็นรวมค่าอาหารค่าที่พักและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่อยู่ในโครงการนะฮะเราเตรียมไว้โดยภาพรวมนะฮะผมตอนนี้ก็ได้ทำเรื่องเข้าสู่ครม.แล้วครับผม
ในขั้นตอนที่น้องๆจะเข้ามาสู่โครงการเนี่ยครับเราจะดูในเรื่องอะไรก่อนครับเป็นอันดับแรกเขาจะต้องยากจนหรือว่ามาจากพื้นที่ห่างไกลครับ
เด็กกลุ่มเป้าหมายที่จะร่วมโครงการเนี่ยมีสองกลุ่มหลักๆนะฮะผมคืออันดับแรกเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยเป็นเด็กที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาไปแล้ว
ครับ ครับ
คือจบมสามไปนานแล้วแต่ว่าไม่ได้เรียนต่อ
อืม
อืม
ตกค้างมาหลายปี
ครับ
อยากกลับมาเรียนต่อก็สามารถเข้าโครงการนี้ได้อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มที่กำลังจะจบมสามปีนี้มีปัญหาทางทุนทรัพย์ก็ไม่อยากเรียนต่อ
ครับ
ซึ่งเราสามารถจะนำเด็กกลุ่มนี้กลับมาจากการตกหล่นของระบบการศึกษาเนี่ยกลับมาได้นะฮะเพราะเราวิเคราะห์แล้วว่าพบว่าเด็กที่คาดว่าจะตกหล่นจากระบบการศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุหลักเนี่ยคือฐานะทางการเงิน
ครับ อืม
ครอบครัวยากจนนะฮะถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีโครงการเรียนฟรีสิบห้าปีก็ตามแต่ก็ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนค่าอาหารค่าที่พักและค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งผู้ปกครองยังจำเป็นต้องจ่ายอยู่แต่โครงการนี้ก็จะแก้ปัญหานี้โดยการให้หอพักฟรี
ครับ ครับ ครับ
อาหารฟรีสามมื้อแล้วท้ายสุดก็มีรายได้ระหว่างเรียน
ครับ
โดยแนวทางปฏิบัติแล้วเนี่ยทางอาชีวศึกษาเนี่ยจะประสานกับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อสำรวจนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษาปีนี้หรือว่าจบไปแล้วระดับมสามเนี่ยที่มีความประสงค์ต้องการเรียนต่อทางสายอาชีพ
ครับ
แต่ครอบครัวขาดทุนทรัพย์จะให้การสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กตกหล่นออกจากระบบการศึกษานะครับผม
ครับผม
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยทางอาชีวศึกษาได้เตรียมงบประมาณไว้ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายรายหัวมากกว่าค่าปรับปรุงนะครับผม
ครับ ครับ
เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะรับนักเรียนเข้าสู่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชเนี่ยได้ประมาณ ห้าพันสองร้อย คนในปีแรกโดยศึกษาต่อในวิทยาลัยการอาชีพและวิทยาลัยเกษตรประมาณ แปดสิบเจ็ด แห่งแล้วก็คาดหวังว่าโครงการนี้ในระยะยาวเนี่ยโครงการมันอายุ สิบ ปีก็จะรับนักเรียนได้ประมาณ แปด รุ่นก็จะมีน้องๆที่สามารถเข้าร่วมโครงการเนี่ยทั้งตลอด สิบ ปีเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนภายใต้การดูแลของวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งรวมแล้ว หนึ่งร้ ร้อยหกสิบเก้า แห่งครับผมโดยประมาณครับ
ครับผม ท่านครับสำหรับเด็กกลุ่มแรกที่ท่านที่ปรึกษาบอกว่าเป็นเด็กตกหล่นจากระบบการศึกษาในเรื่องของอายุครับจะเป็นปัญหาไหมครับ
เราไม่ได้จำกัดเรื่องอายุครับท่านครับอันดับแรกเราพิจารณาถึงความต้องการถ้าจะต้องการเรียนต่อสายวิชาชีพแต่ขาดทุนทรัพย์เป็นข้อคำนึงถึงข้อแรกนะฮะแล้วก็ในกรณีที่ห่างไกลชายขอบหรือว่าด้อยโอกาสเนี่ยเราจะพิจารณาก่อนเรื่องอายุเป็นเรื่องที่รองลงไปครับท่านครับไม่จำกัดอายุครับ
อืม ครับ ครับ แสดงว่าน้องๆที่หลุดจากระบบการศึกษาไปนานพอสมควรแล้วก็สามารถที่จะกลับเข้ามาในโครงการนี้ได้เช่นกันใช่ไหมครับ
ได้ครับผมไม่มีข้อจำกัดครับผม
อืม
ครับในกรณีที่เรากำหนดเงื่อนไขไว้ในการที่จะรับผู้เข้าเรียนมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเดินเข้ามาสมัครแล้วเรารับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
เราก็คงต้องให้ต้นสังกัดเดิมเป็นผู้รับรองมาว่าฐานะยากจนถ้าไม่มีโครงการนี้ก็คงไม่ได้ศึกษาต่อ
ครับ
นะฮะอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งระบบการรองรับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าทางต้นสังกัดเดิมคือสำนักงานเขตพื้นที่หรือว่าโรงเรียนที่สังกัดอยู่เนี่ยเขาจะทราบอยู่แล้วครับผมว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ควรจะเป็นใครบ้างนะครับผมประมาณนี้ครับผม
ครับ ปีแรกของเราคือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไหมครับ แล้วก็ถ้ามีผู้สนใจเขาจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันอย่างไรครับ
ปีแรกคือปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ ก็คือประมาณมีนาเมษาพฤษภาคมก็เริ่มสมัครได้เลยครับท่านครับก็สามารถไปสมัครได้ที่สถานศึกษาต้นสังกัดที่กำลังศึกษาอยู่
อืม
หรือว่าเคยศึกษาเนี่ยไปสมัครได้เลย
ครับ
หรือไม่ก็ไปที่เขตพื้นที่การศึกษาที่จังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ เพื่อแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะศึกษาต่อสายวิชาชีพในโครงการของเรานะครับผมก็สามารถไปแจ้งความจำนงได้
ครับ
แล้วก็ทางเราเนี่ยก็จะรับข้อมูลมาแล้วก็ประมวลดูว่าสถานศึกษาใดที่มีความเหมาะสมกับความต้องการของท่านนะฮะเราก็จะจัดสถานศึกษานั้นให้กับท่านเพื่อรองรับเกี่ยวกับเรื่องของอยู่ประจำครับท่านครับ
ครับผมก็ในท้ายนี้ครับท่านที่ปรึกษาอยากจะฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรวมถึงน้องๆที่กำลังมองหาสถานศึกษาอยู่ในขณะนี้ครับกับโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพเชิญได้เลยครับ
ก็ขอนำเรียนท่านผู้ปกครองและน้องๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้นะฮะคือกลุ่มที่กำลังจะจบม สาม แล้วก็ไม่มีทุนทรัพย์หรือว่าจบไปนานแล้วไม่สามารถศึกษาต่อได้หากท่านมีความสนใจจะศึกษาต่อนะครับทางอาชีวะจะยินดีช่วยเหลือท่านในโครงการที่ชื่อว่าอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพนะครับผมชื่อก็บอกอยู่แล้วครับโครงการนี้เป็นที่อยู่ประจำสามารถเรียนฟรีมีที่พักมาตรฐานให้ไม่เสียตังค์ครับผมตลอดระยะเวลาสามปีอีกทั้งเราก็จะสนับสนุนให้น้องๆที่อยู่กับเราเนี่ยมีรายได้ระหว่างเรียนผ่านการฝึกงานผ่านการอบรมของเรานะฮะน้องๆก็จะได้ทั้งทักษะแล้วก็ได้ทั้งคุณธรรมแล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียนเมื่อจบออกไปแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยมีงานทำอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท่านครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพที่นำมาฝากกันในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ